สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่อง KENPAWAREZ วันนี้นะครับจะมา ทำคอลีด ใส่คาบูโตกันนะครับคอลีดเดิมนะครับแป้นลีดเดิมใส่คาบูเคเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะลีดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการล้วงกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะลีดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับแกะลีดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูกับคาบูเดตเดิมนะครับ มันจะใส่เข้านะครับ พอดีนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการ เอ่อ เอาดอกคาบายนะครับสิ่งที่ต้องมีคือดอกคาบายนะครับถ้าใครไม่มีเครื่องก็ใช้สว่านได้นะครับนี่นะครับดอกคาบาย แล้วก็เราใช้หัวแบบนี้นะครับ หัวเป็นหัวตัดแบบนี้นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าคอลีดเอ่อ เดิมเนี่ยมันจะใส่กับ คาบูเคเหลี่ยมได้ไหมนะครับอ่าใส่ไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้วงนะครับ ทำการล้วงนะครับใครไม่มี เครื่องนี้ก็เอาสว่านได้นะครับ แล้วก็ใส่ดอกคาบายนะครับแล้วก็ทำการล้วงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ย ให้เราทำการตัดนะครับ เอาคัตเตอร์ตัดก็ได้นะครับหรือเอาอะไรก็ได้นะครับที่มีคมนะครับตัดปุ๊บไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตล้วงให้ดูนะครับเดี๋ยว ล้วงแป๊บหนึ่งนะครับ ล้วงไม่ยากครับก็คือ เราล้วง แบบนี้ ให้รูมันใหญ่นะครับแล้วก็ ให้มัน ใส่กับ คอลีด เดิมได้นะครับไม่ยากนะครับนี่คือปากยี่สิบแปดนะครับ อ่านะครับปากยี่สิบแปดนะครับ แล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตล้วงแป๊บนึงนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับล้วง ก็คือเกาเกาเกาตรงนี้นะครับเกา ไอ เนี่ย คอลีดเนี่ย ให้มันมีความ ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตล้วงแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ทำการล้วงหลีดแล้วนะครับ นี่ครับจะออกมามาหน้าตาแบบนี้ครับคือจะบางกว่าเดิมนะครับ แต่มันไม่ขาดนะครับเพราะว่า ของรถที่ใช้งานทุกวันเนี่ยคือ มันจะให้ตัวนะครับยืดหยุ่นนะครับ นี่นะครับ คาบูที่จะใส่นะครับอ่า เป็นเคเหลี่ยมนะครับปากยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับคือจะ ใส่พอดีเลยนะครับ อ่านะครับแล้วก็มันจะมี คือ มันจะมีหลายแบบนะครับนี่คือของเมนทอมนะครับของเมนทอมก็ใส่ได้นะครับใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปล้วงนะครับ แต่ว่าคือเราเน้นตรงรุ่นดีกว่านะครับ ตรงรุ่นมันดีกว่านะครับถ้าเราเอาของเน็ตเดิมมาใส่นี่คือมันจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ คือมันจะหลวมไปเลยนะครับ ถึงเราจะเอาสายรัดมารัดก็มันก็ยังมีรูนะครับมีรูออกมานะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับคือ ให้เอายี่สิบแปดใส่นะถ้าเป็นแบบเหมือนกับ ปากสามสี่แบบเนี้ยคือมันจะใส่ไม่ได้เลยมันจะใหญ่กว่านะครับคือใส่ไม่ได้เลยนะครับ มันใส่ไม่ได้เลยนะครับคือมันจะใหญ่กว่ามากนะครับ ดูรูนะครับ ถ้าจะใส่ปากสามสี่หรือฝาดำอะไรเนี่ยคือแบบเราซื้อ คอรีดแต่งแบบนี้ ก็ได้นะครับ หรือ แบบยางแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่านะครับแบบยางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ ชโลมน้ำมันนะครับตรงนี้แล้วก็เอาคาบูใส่เข้าไปนะครับ ขออนุญาตใส่รีดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่คาบูให้ดูนะครับ โอเคครับขอแทรกนิดนึงนะครับท่านใดที่ต้องการใส่คาบูปากที่ใหญ่กว่ายี่สิบแปดนะครับ ก็ ซื้อแป้นรีดแต่งนะครับ ใส่ คาบูสามสิบ สามสิบสองได้นะครับสามสี่ก็น่าจะได้นะครับก็ เราไปดูคลิปกันเลยครับ
นี่นะครับอ่าเป็นลีด G-Force ของ แดดของ L ใส่คาบู ปากสามสิบสามสองนะครับ ไม่ต้อง ล้วงเยอะ เป็นแป้นของ G-Force เข้าเลยนะครับนี่ง่ายครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคมาดูกันด้านข้างนะครับ ยี่สิบแปดสามสิบสามสองสบายสบายครับ นี่ ดูด้านข้างอีกทีนึง เข้าแน่นไม่ต้องยัด โอเคครับ
โอเคนะครับ หลังจากที่ใส่หลีดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการลองใส่คาบูดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองใส่คาบูดูนะครับ คือถ้า ให้ใส่ง่ายๆเลยก็คือเอาน้ำมัน สองทีนะครับ น้ำมันออโต้ลูปนะครับ มาเนี่ยมาทาที่ตรงนี้ก่อนให้มันหล่อลื่นนะครับ ทาเสร็จแล้วก็ มาทาที่ คาบูด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ท้ายคาบูนะครับ จากนั้นนะครับผมเดี๋ยวจะผมจะใส่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ กล้องเห็นไหม คาบูเดิมจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องใส่คาบูอันนี้นะครับ นอกจากถ้าอยากใส่คาบูเดิมก็หาหลีดเดิมนะครับ อ้าวผมลืมไปนะครับ มันติดด้านล่าง ติดไอ้นี่สายน้ำมันเนี่ย อ่านะครับ ก็ทำการใส่นะครับ อืมจะได้แบบนี้นะครับ ก็ แน่นๆเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ท่านนั้นท่านไหนที่งบน้อยนะครับ ไม่มีแบบ คือมีของเดิมอยู่แล้วคือเราประยุกต์ให้มันเป็น เหมือนกับของแต่งได้ของแต่งอ่ะคือมันจะมีหลายแบบนะครับ ของแต่งก็คือมันจะคล้ายๆกับของเดิมนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับอ่านะครับจะเป็นแบบนี้นะครับของแต่งนะครับ คือจะมีหลายขนาดมากนะครับ แบบ มันจะมีแบบ ใส่ปอดได้แล้วก็ แบบไม่ต้องใส่ปอดนะครับ ก็ถ้าซื้อถ้าถ้ามีกำลังนะครับ ก็ซื้อ ของแต่งแบบใส่ปอดได้เหมือนเดิมดีกว่านะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็ ขอบคุณที่ฟังจนถึงจุดนี้นะครับ ก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ